ปัตตัง ปัตตะเต สะมุหะกะโต โส ตุนัสสะ ยัสสะ นะ ขะมะติ โส ภาสะยา สะมุหะตัสสะ ปัตตะปะปิตะสังเฆนะ
ลูกตี้ไหนเมืองใดมาจา
ของเงินทอง ยังใจ๊หลาย ยังว่าจากเมืองตากาศิลามา มาเซาะหาตี้อยู่ตี้กิ๋น จะมีไหนของจ้าฮะ
บ้านหลังนี้ก็บ้านแก้วบ้านคำ ก็ได้มาอยู่ก็มีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เนี่ย หมู่สูเจ้าสูต้านตังหลาย มีตี้อยู่ตี้กิ๋นก็มาอยู่บ้านข้านี่ก็ได้
ขึ้นบ้านใหม่นี้ จงมีโชคดีทุกด้าน
ให้อยู่แล้วรวยถูกหวยได้เงินเป็นล้าน ทุกคนในบ้านการงานขอให้รุ่งเรือง
จงอยู่ร่มเย็นจงเป็นเช่นเคหาสน์ทอง สุขภาพเจ้าของก็จงสมบูรณ์ทุกเรื่อง
เจ้าภาพเอมอิ่มหน้าเปื้อนรอยยิ้มใจปริ่มประเทือง ขึ้นบ้านทำบุญหนุนเนือง ให้มีครบเครื่อง อย่าขาดอย่าเขิน
ได้ฤกษ์ยามงดงามตามประเพณี ขึ้นบ้านใหม่นี้ จงมีโชคดีทั่วหน้า
ให้อยู่แล้วรวยถูกหวยได้เงินเป็นล้าน ทุกคนในบ้านการงานขอให้รุ่งเรือง
จงอยู่ร่มเย็นจงเป็นเช่นเคหาสน์ทอง สุขภาพเจ้าของก็จงสมบูรณ์ทุกเรื่อง
เจ้าภาพเอมอิ่มหน้าเปื้อนรอยยิ้มใจปริ่มประเทือง ขึ้นบ้านทำบุญหนุนเนือง ให้มีครบเครื่อง อย่าขาดอย่าเขิน
คนมีอันจะกินนะ คนมีอันจะกิน คนมีพุง